อ่าหยอดเหรียญปั๊บ อ้าวปุ๊บสิบบาท ไป อ้าว ปรับหัวได้ปรับหัวหมุน หมุนหมุนเออ โอเค สวัสดีครับ อ่าวันนี้นี่ก็เป็นธุรกิจที่ ดีมากเลยนะครับที่ผมว่านะครับล้างรถเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทนะครับ นี่ หยอดเหรียญหยอดแบงค์ได้นะครับล้างรถยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ลองจากธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ผมก็ว่านี่แหละครับ ขายแคร์หยอดเหรียญนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแฟรนไชส์นะครับเนี่ย นะครับ ดีมากเลยนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ให้นะครับ มีผ้า มีแปรงให้นะครับ มีหัวฉีดน้ำอันนี้สายโฟมนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับนี่ ขั้นตอนการใช้งานหยอดเหรียญหรือแบงค์ได้เลยครับเมื่อก่อนจะหยอดได้เฉพาะเหรียญนะครับอันนี้ก็คือดูดฝุ่น อัดฉีดโฟมเป่าลมมีเป่าลมด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถถ้าเกิดมีแบงค์นี่ก็หยอดได้เลยไม่ต้องไปแลกเหรียญเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนต้องแลกเหรียญ อันนี้ก็หยอดเหรียญอันนี้ก็จะเป็นน้ำฉีดน้ำฉีดโฟมอันนี้ลมอันนี้ล้างมือนะครับ นี่ก็จะเป็นก๊อกล้างมือตรงนี้ ก็จะมีถังให้ มีอ่า อันนี้ให้แล้วก็ถังขยะ นี่ครับ กระป๋องให้ เอาหยอดเลย เหรียญหยอดเลย แล้วหยอดเหรียญก่อนครับ อ่าหยอดเหรียญปั๊บ อ้าวปุ๊บสิบบาท ไป อ้าว ปรับหัวได้ปรับหัวหมุน หมุนหมุนเออ โอเค ไอ้ฟินหลบมานี่ลูก ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ดีมากเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีแบบ อ่าเป็นเป็นที่ของเรานะครับโดยที่ไม่ต้องต้องเสียค่าเช่าที่นะครับ ถ้าเกิดเราจะวางแฟรนไชส์เราจะต้องเป็นที่ของเราน่าจะดีกว่าครับแต่อันนี้น่าน่าจะเป็นที่เขาเองแล้วก็ซื้อแฟรนไชส์มา ซื้อแฟรนไชส์มาเขาก็จะมาลงอ่าบล็อก control ฉีดน้ำให้ลงอุปกรณ์ให้สร้างโครงสร้างให้นะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับรถเต็มเต็มทุกวันนะครับตรงเนี้ยเนี่ยรถยนต์รถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าอันนี้ถึงถึงห้าทุ่มนะครับเพราะว่าเขาต้องปิดห้าทุ่มครับตอนนี้มันอยู่ใกล้อ่าหมู่บ้านนะครับมันมีเสียงดังนะครับน่าจะรบกวนเขาก็น่าจะปิดไม่เปิดยี่สิบสี่นะครับเปิดถึงห้าทุ่ม อ่า นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ที่ดีมากเลยรองจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ นี่ นะครับ ดู ล้างได้นะครับ ล้างเองนะครับ แล้วก็มีกระป๋องให้มีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ เราแค่ ถ้าเกิดเราไม่ใช้โฟมของเขาเราก็เตรียมน้ำยามาได้นะครับนี่มีลมเป่ามีอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมอยากจะทำอยู่นะครับ แต่ว่ามันน่าจะใช้ต้นทุนสูงนะครับ แล้วก็ต้องมีพื้นที่นะครับ ถ้าเกิดเราเช่าที่ด้วยต้องจ่ายค่าน้ำด้วยค่าไฟด้วย ผมก็คิดว่ามันจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดทำเลมันไม่ดี ตรงนี้น่าจะทำเลดีนะครับ โอเคนะครับ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ธุรกิจ ล้างอัดฉีด นะครับ สวัสดีครับ